สีที่เป็นมงคลนะสีเฮงสีปังนะครับนะเทรนด์สีมงคลประจำปี 2568 สีที่อาจารย์แนะนำทั้งปีรับรองเฮงปังมีเงิน มีทองแน่นอนนั่นก็คือสีเหลืองนะครับสีเหลืองมั่งคั่งร่ำรวย ผู้ใหญ่อุปถัมภ์การเงินดีนะสีเหลืองนะสีที่สองก็คือสีส้มนะสีแดงนะครับปีนี้ธาตุไฟนะสีส้มสีแดงนะอีกสีหนึ่งก็คือสีขาวครีมนะครับอันนี้เฮงปังเรื่องเงิน น้ำตาล นะน้ำตาลขาวครีมปีนี้มาแรงมากนะ 2568 สีที่เป็นมงคลนะสีเฮงสีปังนะครับนะแล้วก็ อีกสีหนึ่งก็คือสีชมพู สีชมพูอันนี้จะพูดถึงเรื่องของถ้าเป็นแดงและมีขาวแซมนะจะพูดถึงเรื่องของการเงินที่เบิกบานนะอารมณ์ดีสีต้องห้ามเลยไม่ค่อยดีในปีนี้ก็คือสีฟ้าครับสีฟ้าสีน้ำเงิน นะสีฟ้าสีน้ำเงินแล้วก็สีที่เป็นโทนดำ นะสีฟ้าน้ำเงินโทนดำไม่ค่อยดีส่วนถ้าเป็นกลางๆนะครับกลางๆก็จะเป็นสีเขียวนะสีกลางๆก็สีเขียวสีฟ้าน้ำทะเลอะไรพวกนี้กลางๆนะแต่สีที่โดดเด่นเลยนะเฮงปังก็คือสีน้ำตาลนะฮะสีน้ำตาลสีครีมสีไข่ไก่อันนี้ดีมากเทรนด์ปีนี้ สีเหล่านี้ที่อาจารย์เอ่ย จะทำให้ทุก12นักษัตริย์เฮงปังแน่นอนครับรับรอง